สองสามอ้าว
อืมอืมอันน่ะอืมอันน่ะอันนี้ไม่ไหว อันนี้แรงมากเลย อุ้ยโหอาจารย์ อ๋อ
อืม เออคุณนัทคุณนัทเกิดราศีมังกรใช่ไหม
ใช่
นี่เขาบอกว่าสาวราศีมังกรนะจ๊ะช่วงนี้จะมากำลังจะได้ลาภปากก้อนใหญ่
ฮะจริงเหรอ อืม
แอนนัทเอาท์ดอร์ กระดาษทิชชู่
ขาวหล่อระดับพระเอกเลยนะ
เนาะเนาะ
อยากรู้ไหมว่าเป็นใคร
อยากสิ
ขอเชิญพบกับพี่แซมยุรนันท์พมรมนตรีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
โอ้โหเชิญค่ะ
สีสันน่ากินนะ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพระเอกตลอดกาลนะคะพี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรีมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
อยู่ในวงการมานานมากค่ะไม่ทราบว่ากี่ปีคะพี่แซม
กี่ปีคะพี่
รู้ว่านานนะคะแต่ว่าแหม
อายจังเลย ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่อะไรประมาณนี้
อ
เยอะเนอะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ืมนานมาก
ฟังดูแล้วแบบมันจะเข้าไปอยู่ในนี้
ดูน่า
พี่แซม
ดูน่า
ยี่สิบสี่ปีแล้วอ่ะ
โกหกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าคะ
ไม่โกหกก็นี่
ดูดูน่าภูมิใจอ่ะพี่
ก็หนูทั้งสองคนพี่ก็ว่าก็คนหนึ่งสิบห้าอัพนะหนูว่ามา
ค่ะใช่
ใช่ค่ะแต่เราเห็นพี่แซมตั้งแต่เรายัง
เพราะว่าเนี่ยพี่เจอครั้งแรกนะถ่ายประมาณหนังสืออะไรแต่วัยน่ารักอายุสิบสอง
ไว้น่ารัก
สิบสามเนี่ยแต่งชุดแบบมัธยมมาเลยนะมา
วัยน่ารัก
ใช่
ยืนแบบว่าเด็กมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนนี้เหมือนกันเห็นมาตั้งแต่สมัยฉันกล้าเป็นโมนาลิซาหรือ
ค่ะ
ว้าย
เปล่าวะ
ใช่ดูสิจำได้จำได้เห็นไหม
เป็นภาพที่แอนอยากลืมมากจำได้
ใช่ไหม เห็นมาต่างๆว่าเด็กคนนี้กล้านะเป็นโมนาลิซานะ
โกนคิ้วเลยนะคะโกนคิ้วยอม
เออเอาสิเอา
อย่างนี้
เลยเอา
สิ
พี่แซมก็เข้าวงการตั้งแต่เด็กเลยสิคะ
สินะ
ก็ประมาณสิบ สิบเจ็ดจ้ะสิบเจ็ด
อ๋อวัยรุ่น
อืม
ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆนะก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะไม่มีโปรไฟล์เลยคือก่อนประมาณตั้งแต่พอสิบกว่าจนถึงสิบหกเนี่ย
เหรอคะ ค่ะ
คือถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีละครโรงเรียนอะไรต่างๆพี่ไม่ได้เคยเล่นเลยนะ
ค่ะ
คือจะอยู่เบื้องหลังกำกับให้เพื่อนดูแลให้เพื่อนทำบัตรขายใบละบาทสองบาทอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
หลังเวลาถ้าจะเล่นจริงๆก็มักจะเป็นตัวผู้ร้ายหรือตัวอะไรที่มันแบบไม่ได้เป็นพระเอกนะ
อ๋อ
แล้วพอ
เอ้าทำไม
เหรอคะ
ถึงวัน
ทั้งที่ตอนนั้นพี่ก็
ไม่มีไม่ได้ดูไม่ได้ดูดีไม่ได้ดูอะไรแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบเอ้ยดูดีมาจากไหนมาถึงวัยหนึ่งตอนสิบเจ็ดกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเราถึง
อืม
หน้าเด้งขึ้นมาเลย
เออ ทำไมไปไหนไม่ได้รู้ตัวเองนะไปไหนคนก็แบบว่าเฮ้ย เดินไปสยามคนก็กระโดดรถวิ่งเข้ามาทักหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเดินอยู่ตามถนนคนกระโดดลงรถเมล์มาชวนไปเล่นหนัง
ค่ะ
หรือไปไหนหรือว่าร้านตัดเสื้อที่เราใช้มาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
วันหนึ่งอายุสิบเจ็ดน้องหายไปไหนมาเนี่ยอยากจะเอาไปถ่ายแมกกาซีนจังเลยคือกลายเป็นว่า
อืม
วันนั้นไม่รู้โดนผีถีบมาหรือไงไม่รู้ว่าตอนสิบเจ็ดมันกลายเป็นว่า
เข้ามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเราดูดีจนมองดูกระจกเฮ้ยเราจริงเหรอเขาหลอกเราหรือเปล่าเลยประมาณ
คือ ก็เริ่มมาสังเกตตัวเองแล้วใช่ไหมว่า
ค่ะ
อืมว่าควรจะหล่อได้ยัง
ทำไมคน
แน่
มีแสงเปล่งประกายความเป็นพระเอกมาเลยตรงนี้
มีอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ขึ้นขึ้นยี่สิบละสมัยก่อนนี่
นี่นะคะ
ดูสิคะคุณแอน
ไปถึงเมืองนอกนะฟิลิปปินส์อินโดเนี่ย
พวกรูปพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อเหรอคะ
จะเห็นไปแบบว่า
คะพี่
ไหนดูอีกคะคุณแอน
ใส่ตุ้มหูด้วยคิดดูดิ
นี
เอาส
่
นี่
ิ
เห็นไหมไม่ธรรมดานี่ก็อายุเท่ากันเท่ากัน
อันนี้
อายุเท่ากันใช่รุ่นเดียวกัน
กับเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
นี่แล้วดูรูปนี้
แต่ว่านี่เป็นดิฉันเล่มแรกเลย
นี่จะเป็น
นี่ตอนนี้พี่แซมอายุเท่าไหร่อะตอนนี้
ตอนนั้นประมาณสิบแปด
สิบแปด
อ๋อนี่สิบแปด
ตอนนี้ถ่ายปกดิฉันนี้ตอนนี้ก็เล่มแรกๆเลยนะคะช่วงต้น
แรกๆนี่ตั้งแต่ราคายี่สิบห้าบาท
สมัยนี้ฉบับที่อะไรละ
ๆค่ะ
หก
หกร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
หกร้อยสี่สิบนะคะ
นี่เป็นตรุษจีนไงพี่สมัยก่อนพวกดาราภาพยนตร์ภาพยนตร์บันเทิงเขา
ตรุษจีนจะไปกับไปจีนกับเขาด้วย
ค่ะเหล่านางเอกทั้งหลาย
จะมีตามเทศกาล
จะจำคนนี้ได้ไหม
นะคะ
จำได้ป่ะ
น่าคุ้นๆจังเลยค่ะ คุณพี่นิด <laughs> คุณนิดเหรอคะเนี่ย
พี่นิด อ่าอันนี้ชัดกว่า
อ๋ออันนี้จะเป็น
เล่นคู่อรพันธ์มาก็น่าจะสี่ห้าเรื่องนะ
อันนี้จะเป็นเป็นเป็นหนังแนววัยรุ่นวัยรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่
อืมแล้วนี่ล่ะคะพี่แซมรูปนี้หน้าใสมาก
อันนี้ที่บอกประมาณสิบ ที่บอกประมาณสิบเจ็ดที่ว่าคนกระโดดรถลงมา
ก็เห็นหล่อตั้งแต่เด็กแบบนี้ก็ไม่แปลกใจที่มีงานมารุมมาตุ้มเข้ามานะคะทั้งงานหนังงานละครแล้วก็งานเดินแบบอย่างพี่แซมนี่เริ่มเป็นพระเอกเต็มตัวนี่ตอนไหนคะพี่แซม
ใช่ เด็กจริงๆคนเดียวๆนะก็เป็นทัดดาวบุษยา
ทัดดาวบุษ
ที่มีเจ้าฮะ
เป็น
ยา
เจ้าฮะแล้วก็มาคู่กับพี่เบิร์ตมีพี่เบิร์ตเรื่องหนึ่งนะไม่ใช่เป็นพระเอกนางเอกคู่กันนะฮะหมายถึงว่ามี มีพี่เบิร์ตก็คู่ตอนนั้นคุณณัฐยายังไม่เป็นนางเอกเลย
เป็น ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็คู่พี่ตั๊กมยุราซึ่งตอนแหมกำลังก็เป็นนางเอกละครกำลังฮอต
กำลังฮอต ค่ะ
นั่นแหละหลังจากนั้นก็เลยหยุดละครไปเป็นหนังสมัยก่อนพระเอกนางเอกหนังเล่นละครไม่ได้
อ๋อใช่ เออทำไมอะพี่แซมเพราะอะไรคะ
นึกออกปะ นึกสมัยนั้นออกมั้ย
ค่ะ
เขาวางเกรดกันคนละอย่างมากเลย
อืมมันต้องเก็บ
ค่ะ
พระเอกนางเอกหนังคือประมาณว่า
ตัว
คือซูเปอร์สตาร์ถ้า
เป็น
ค่ะ
ทีวีอีกระดับหนึ่ง
ในอันดับต้นๆอีกแบบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ทีนี้พี่เล่นหนังจนแบบว่า เล่นมาเป็นร้อยเรื่องเล่นจนแบบว่ามีความรู้สึกว่าเราทำทำทำไมอ่ะ เล่นหนังบางเรื่องสองสามวันก็จบละเพื่อ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต้องการให้ค่ายหนังเขารับหนังเข้าไปเงินได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็ไม่รู้เพราะเราเป็นเด็ก
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งก็เลยหยุดว่าเฮ้ยไม่เล่นละ
อืม
อืม
พอผมขอไม่เล่นเลยสักเรื่องหนึ่ง ไปเล่นละครซึ่งเป็นมหัศจรรย์มาก
ก็ถือว่าสวนกระแสเลยตอนนั้นค่ะ
มหัศจรรย์มากที่แบบเฮ้ยทำไมพระเอกหนังซึ่งกำลังฮอตอยู่ถึงไปเล่นละครคือถ้าไปละครแล้วไม่รอด
อืม
ก็มันหมายถึงก็จบ
คือคิดเลยว่าเราต้องแบบ
อาชีพอาชีพนักแสดงก็หมดไปแต่ว่าพี่มาจากละครก่อนพี่รู้สึกว่าพี่อยากเล่นละครก็มาเล่นกับช่องเจ็ดเรื่องสวรรค์เบี่ยงเล่น
อืม อือฮึ
แล้วเรื่องนี้ก็เลยได้สร้างชื่อด้วยใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ นั่นแหละถึงได้รู้ว่าจากที่เคยมีชื่อเสียงจากหนังมานี่ว่าเยอะแล้วมาเป็นละครเรื่องแรกถึงได้รู้ว่ามันใกล้คนมากละครเข้าไปอยู่ในใจคนเยอะกว่าคือก็เปิดทีวีอยู่ที่บ้านนี่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ไปนั่งอยู่ในบ้านเขาเหมือนกับญาติพี่น้องคนหนึ่งมันเป็นความผูกพันนะ
ค่ะ อืม
คือถ้าเล่นบทไม่ดีเนี่ยพี่เพิ่งรู้ว่าผลกระทบกับการที่คนเอาไม้ไล่ตีเอาก้อนหินไล่ปาไปว่าอะไรเพราะเรื่องแรกมีพระเอกวินวีเนี่ยช่วงพระเอกวินวีนแบบพี่โดนเยอะพี่ไม่รู้เฮ้ยมาไล่ตีพี่ทำไมนั่งอยู่ในรถมาทุบรถเทียไปทีมาถึงได้รู้ว่าเฮ้ยโกรธในละครว่ะ
อินมากอะพี่ อืม ใช่
เออ
ค่ะ
ขนาดนั้น
ยังมีเหตุมีผลมากขึ้นก็เพราะจากการได้มาเล่นละครนี่แหละทำให้พี่แซมได้ร้องเพลง
ใช่
ตั้งแต่ทัดดาวบุษยานู่นตั้งแต่ประมาณอายุสิบเก้ายี่สิบ
ค่ะ
ค่ะ
คือในเรื่องมันต้องมีร้องเพลงแต่พอคนฟังแล้วมันโดนมีความรู้สึกเฮ้ยเด็กคนนี้ร้องเพลงดี ภาพพี่ก็เลยกลายเป็นนักร้องซึ่ง
อื
character ต้องเป็นอย่างนั้น
ม ค่ะแต่ถาม
ทั้งที่เรา
อ๋อ
ว่าชอบก็ไม่ได้ชอบ
สิบแปด สิบเก้าเราก็คิดว่าเราแค่ทำได้พอแล้วไง
ค่ะ
อ๋อ
เราเป็นดีเจเปิดเพลงในเทคอ่ะพี่เป็นดีเจแบบโอ้โหสไลด์น่าดูแล้วกันนะเออแล้ววันหนึ่งก็กลายเป็น
ค่ะ
ให้มาร้องเพลงค่อนข้างโต
ว่าอายุสิบเก้ายี่สิบก็ต้องไปใส่สูทแล้วก็ทำหน้า
โตกว่าอายุ
เจียมเจียมแบบร้องเพลง
เพราะพี่พี่แซมร้องเพลงเป็นเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กว่ากว่าอายุด้วยในตอนนั้นน่ะ
โบราณอะไรเงี้ย ภาพแบบว่าร้องเพลงเก่าๆน้ำตาแสงใต้แบบตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบอะไรเงี้ย
ใส่สูทแล้ว อ๋อแต่เพราะอืมแต่
ยี่สิบ
เออ
เพราะ
เองค่ะ
ใช่
ค่ะ
แหมเราพวกเราก็ไม่ได้ฟังเพลงที่พี่แซมร้องมานานแล้วเหมือนกันนะคะ จริงๆวันนี้อยากฟังอีกอะค่ะ
อืม งั้นวันนี้ช่วยโชว์เพลงให้เรารำลึกถึงอดีตพี่แซมนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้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 
นะคะ
อ่าเดี๋ยวไปฟัง
แอนนัทไม่จำกัดอยู่นะนี่เนาะ
ค่ะ
พอไหวไหมพอไหวนะ
ไหวสิคะยังเพราะเหมือนเดิมเลยนะคะ
พอไหวนะ แต่เพลงนี้รักมากเป็นเพลงที่พี่ร้องเพลงแรกในชีวิตอัลบั้มแรก
ในชีวิต อ๋อเหรอคะ
อืมอัลบั้มแรกแล้วก็เป็นเพลงที่คนรู้จักพี่เพราะเพลงนี้แล้วก็
อืม
ค่ะค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนๆเพลงที่เคยสัมผัสอยู่แล้วก็ ไปไหนก็ยังถามถึงเพลงนี้
อีกบทบาทหนึ่งนะคะของพี่แซมที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนั่นก็คือพิธีกร มาทำพิธีกรได้ยังไงคะ
สืบเนื่องมาจากละครสวรรค์เบี่ยงคือพี่มาเล่นละครช่องเจ็ด
ค่ะ
พี่ก็เริ่มมาเป็นพิธีกรรายการของช่องเจ็ดรายการสดเจ็ดสีคอนเสิร์ต
จะจี้ก็
อืมอันนั้นจำ
ใช่แล้ว
อืมนะ
ได้ <laughs> จำได้
นี่ก็เจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยใช่ไหม
ดิฉันดู เหมือนกันค่ะเป็นรุ่น
เคยค่ะเคยไปยืนอยู่หลาย
เป็นยุค
น้องรุ่น
ปีเลย
ไหนยุคยุคยุคสอง
ยุคยุค กับยุคสอง
ยุคสามแล้วมั้ง
ยุคสามคุณสอนราม
พี่แซมคู่กับใครนะคะตอนนั้น
พี่ตั๊กจ้ะ
พี่ตั๊กค่ะ
พี่ตั๊กค่ะ
ใช่
จ้ะ
อ๋อก็นี่ก็ทำมา
หลากหลาย
ครบวงจรแล้วเกี่ยวกับงานด้านการบันเทิงอะนะคะแต่ปัจจุบันนี้พี่แซมเขาก็ผันตัวเองแล้วค่ะคุณณัฐฐาไป
ใช่
เป็นไรคะ
เป็น
ก็ยังบันเทิงอยู่ดีอ่ะแต่ไปอยู่
ผู้จัดอยู่เบื้องหลังใช่แต่
<laughs> ผู้จัด
เบื้องหลังบ้าง
ก็ยังอยู่ในสายบันเทิงเหมือนเดิมทำไมล่ะคะทำไมถึงผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลังคะ
ใช่ใช่ อืมวันหนึ่งน้องๆอาจจะรู้สึกคล้ายๆกับพี่ก็คือว่า เมื่อมันทำงานไปแล้วเนี่ยคือพี่เป็นคนจะเห็นว่าพี่ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับสิ่งที่พี่ทำที่พี่ไปเล่นหรอกที่พี่เล่นหนังเสร็จพี่ไปร้องเพลงพี่เป็นพิธีกรเป็นเพราะว่าถ้าเกิดพี่ต้องทำอะไรอยู่อย่างเดียวแล้วรู้สึกว่าเป้าหมายมันไม่มีอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อือฮึ
พี่ทำแล้วพี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมเราต้องทำอ่ะเหมือนตอบตัวเองไม่ได้เหมือนวันหนึ่งที่ทำไมเราต้องเล่นหนังอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้สึกทำอะไรใหม่ๆชีวิตชีวิตมันก็ไม่มีไฟไม่ไม่รู้ขึ้นทำอะไร
อืม
ค่ะมันจะเฉาอยู่อย่างนั้นอืม
เหมือนเบื้องหน้าเนี่ยเป็นพระเอกแล้วรู้สึกแบบเรากำลังทำอะไรเป้าหมายอยู่ตรงไหนใช่ไหมหรือเราจะต้องแข่งกับดารารุ่นไหนรุ่นเราช่างทยอยหายไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็รุ่นน้องลงเรื่อยๆจนจะเป็นรุ่นหลานแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่จะต้องแข่งขันเรากำลังมองว่าเราเรากำลังเรียนรู้อะไรเพิ่มอีกไหมโลกมันช่างกว้างอยู่นะพี่ก็เริ่มไปเรียนวิชาต่างๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือขอไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับบ้างอะไรบ้างเพราะอีทอืย่างเงี้ยเป็นผู้กำกับแล้วพี่ก็แอบ
อ ม อืม
แอบเรียนรู้
อือฮึ
วันหนึ่งวันนี้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับตื่นหกเจ็ดโมงเช้ามาวิ่งกระเซาะกระเซิงทำนู่นทำนี่เพราะเราต้องการเรียนรู้
ค่ะ
ก็แล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกกับการอยู่เบื้องหน้ากับเบื้องหลัง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมต่างไหมพี่
เหนื่อยกว่าที่คิดนะคะ
ชีวิตอยากจะบอกว่าสมน้ำหน้าตัวเองมากๆแต่ว่า
เออเพราะว่า
มันเป็นโรงเรียนที่พี่ไม่สามารถจะหาได้ที่ไหน
ค่ะ
คือพี่ทำทุกอย่างไม่ใช่ไปกำกับไม่ใช่เป็นเป็นแค่ผู้จัดไม่ใช่ไปขายอย่างเดียวไปทำโปรโมชั่นพี่ทำทุกอย่างที่มันเป็นละครออกมาได้เรื่องนี้
ใช่ ช่วงหนักสุดคือตอนไหนคะที่ว่า
ต้องต่อไป
เคยไหมพี่ยังไงที่หนัก
ถึงก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าป่วยมากๆเนี่ยค่ะ
ไปชาร์จแบตดีกว่าก็คือพอมันไม่ไหวรู้ว่าจะร่วงแล้วก็คือแต่งานมันยังต้องทำอยู่
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกลูกน้องเลย ขับรถไปหน่อย
ค่ะ
พี่ทำอะไรฉีดยาก่อนสักสองเข็มเนี่ยกลับมา
อืม
ก็ไปสภาพอย่างเงี้ยแล้วก็ไปก็ฉีดยาแล้วก็มานั่งทำต่อเพราะว่างานที่รับผิดชอบมันต้องมี
ยังไม่เสร็จ
ถึงแม้พี่จะปล่อยลูกน้องทำพี่กลับไปพี่ก็นอนไม่ได้เพราะพี่ก็ไม่รู้ไม่รู้เขาทำออกมาแล้วเป็นไง
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็นอนไม่หลับอยู่ดีเพราะฉะนั้นอยู่ให้เห็นเห็นไปเลยว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยตายในหน้าที่
อืม
ยอมตายในหน้าที่จริงๆใช่ไหมคะพี่แซมเนี่ยหน้าตาจะสดใสปิ๊งปังตลอดเวลาทั้งๆที่ตัวเองก็งานเยอะขนาดนี้มีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสุขภาพจิตดีมันก็ดีหมดพี่ว่าพี่พี่จิตดีพอสมควรเออ
คิดดี
และเรื่อง
มันก็ดี
การดูแลภายนอกล่ะคะพี่แซม
ผิวพรรณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ต้องขอบคุณกรรมพันธุ์ก่อนอย่างแรกพี่ไม่ได้บอกว่าพี่จะได้ดิบได้ดีด้วยตัวเองพี่ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่สายพันธุ์สปีชีส์ต่างๆนะฮะก็คือขอบคุณที่คุณพ่อก็คือคุณพ่อก็รูปร่างหน้าตาโอเคคุณแม่ก็
อืม ผิวพรรณดี
คุณแม่ก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็โอเคเราได้ตรงนั้นมาแล้วส่วนหนึ่งเรามีหน้าที่ต้องดูแลมันให้ยาวนานที่สุด
ค่ะ อืม
มันก็ต้องมีข้อจำกัดในการทานด้วย
อืม
อาหารรสจัดกาแฟ
ว่าที่พี่พี่แซมไม่ชอบทานนี่คืออะไร
ไม่ไม่ไม่ตรงนั้นก็คือพี่ไม่ชอบเองไม่ใช่ว่าพี่
พอดูแล
จำกัดมันเพราะว่าดูแลคือพี่เป็นคนไม่ค่อยดูแลเลยจริงๆทุก
อืม
ค่ะ
คนจะรู้ว่าไม่ดูแล เท่าไหร่กาแฟคือไม่กินอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อ
อ๋อ
กินกา
ืม
ค่ะ
แฟไปแค่นิดเดียวพี่ก็นอนไม่หลับละ
อืม
น้ำอัดลมนี่คือพี่ไม่กินมาตั้งแต่เด็กขนมกับผลไม้ขาดไม่ได้ที่บ้านเนี่ยผลไม้ต้องมีตลอดละมั้ง
แล้วขนมหวานก็ชอบขนมที่
ขนมหวานชอบมาก
อย่างที่ลูกๆทานอยู่นี่ชอบไหมคะ
ชอบทานของลูก <chuckles> หรือไง
อุ้ยคือ กินด้วยกันประมาณว่า
แย่งกันเลย
อันนี้ครั้งล่าสุดเนี่ยคือเราไปแล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้งก็คือไปต่างจังหวัดกันทีในกระเป๋าพี่ประมาณห้าใบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนึ่งกระเป๋าเต็มๆเนี่ยเปิดมาจะเป็นพวกขนมกรุบกรอบเนี่ยเปิดมาเนี่ยทั้งกระเป๋าอะ
อืม
อื้อฮือ
กระเป๋าใหญ่ๆเดินทางอะ
ให้
ไปกี่วันคะ?
ให้ทั้ง
ไปประมาณ สามสี่ วันขนมกระเป๋าหนึ่งแล้วกลับมาก็เป็นกระเป๋าเปล่าหมดนะ
ค่ะ
โอ้โฮ
กินกันนี่อยู่พ่อถุงแม่ถุงลูกถุงคือแบบเรา
เนี่ยนะคะคุณลูกกับคุณพ่อเนี่ยนะคะอ๋อ
ดีจังเลยค่ะ
กินทั้งบ้านกินกันประมาณว่าไอ้ขนมกรุบกรอบที่เราว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่เคยขาดจากบ้าน
ค่ะ พอพูดถึงลูก ๆ แล้วนะคะ นี่ลูก ๆ ของพี่แซมเขามีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ใช่บริษัทแต่ละบริษัทพี่ก็ตั้งชื่อลูกไงครับ
อ๋อ
อืม เหมือนบริษัทลูกเนี่ย
ง่ายๆอืม
อ๋อใช้ชื่อลูกตั้งชื่อบริษัท
บริษัทแรกก็คือบริษัทยุรการลูกคนโตพี่น้องแมมโบ้ชื่อยุรการ
ยุร
ยุร
พี่
การค่ะ
การใช่ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อบริษัทยุรการทำมานานพอสมควรละ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อปีที่แล้วลูกสาวก็เพิ่งอายุห้าหกขวบเองก็ไม่คิดว่าเขาคิดเร็วนะเขา
อืม
<chuckles>
ทำไมคะ
ก็ไปพูดที่โรงเรียนอะไรเงี้ยคุณครูก็มาเล่าให้ฟังว่าน้องมีน้อยใจเขาบอกว่าเนี่ยบริษัทของพี่แมมเนี่ยเขาทำรายการหาให้เขาทำนู่นทำนี่นะก็เป็นเจ้าของบริษัทเองเลยนะคะอะไรเงี้ย
อืม อืม
จนเราก็รู้สึกเฮ้ยเด็กรู้สึกตั้งแต่เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
พี่ก็เลยต้องไปเปิดอีกบริษัทหนึ่งเป็นของลูกสาว
เป็นชื่อ
เป็น
ชื่อ
ลูกสาว
ยังไงบ้างคะ
ลูกสาว
ไป
ยุระริสา
ชื่อบริษัทอะไรคะเป็นผู้จัดรายการแล้วนะคะ
อืม
ก็จะไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เวลาให้กับลูก ๆ ล่ะคะ มีให้บ้างไหม เขาน้อยใจหรือเปล่าคะ?
ไม่นะครับคือพี่เป็นคนค่อนข้างจะมีวินัยกับตัวเองพอสมควรกับการแบ่งเวลา
ค่ะ
เราจะเป๊ะๆมากกับการที่ช่วงช่วงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปให้กับตัวเองเท่าไหร่
อ
ให้กับครอบคืรัวเท่าไหร่ให้กับงานเท่าไหร่แล้วเราจะต้องมีวินัยอยู่กับมันเพราะ
ม
อืม
ฉะนั้นถ้าเราแบ่งเวลาตรงนี้ได้มีวินัยกับมันได้เนี่ยถามว่าทำงานเยอะขนาดนี้คุณอยู่ได้ยังไงแสดงว่าเราบริหารจัดการได้ครับ
อืม
แล้วลูกสาวคนโตล่ะคะ
มารดาหรือว่าลูกนะฮะ
ใช่
เราแยกกันไม่ออกระหว่างลูกสาวคนโตกับมารดาเนี่ยนะฮะ
ลูกสาวคนแหมมันก็อย่างเงี้ยลูกสาวคนโตอะค่ะ เป็นยังไงคะก็ยังแบบว่าใกล้ชิดกันก็ยังแบบมีมีเวลาให้กันตลอดเวลาใช่ไหมคะ
มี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 ถ้าเกิดว่าเอารูปถ่ายมานั่งดูกันบางทีมานั่งดูเนี่ยเราเป็นครอบครัวที่ไปเที่ยวเยอะมากแล้วเมืองไทยที่คนว่าเที่ยวกันเยอะเนี่ยมาถามพี่จังหวัดไหนอะไรยังไงมาถาม
อือฮึ
ไปมาหมดแล้ว
พี่ เพราะพี่ยิ่งกว่า unseen อีกพี่ไปมาหมดแล้วพี่ไปมาเออแล้วพี่ไปได้เยอะกว่าคนอื่นที่เขาไปด้วย
ไปมาหมดเห็นมาหมดละอืม ค่ะทีนี้มาพูดถึงลูกน้องกันบ้างดีกว่าพี่แซมเป็นยังไงคะ
อืม
ครับ
ได้ข่าวว่ากับลูกน้องนี่ก็ก็มีดุลูกน้องเหมือนกันใช่ไหมพี่แซมค่ะ
แล้วทุกคนก็จะเกรงว่าเฮ้ยฟังมาเยอะว่าพี่แซมเขาอย่างนั้นพี่แซมอย่างนี้ลูกน้องพี่เนี่ย
ใช่
แค่พี่มองไปเนี่ย
อุ๊ย <chuckles> เปล่าค่ะ
รู้แล้ว
เลี่ยราดแบบว่าเลี่ยราดแบบว่าที่นั่นที่จริงๆแล้วพี่เป็น
เปล่าค่ะ เปล่าค่ะอย่างเดียว
ละลานค่ะ
คนใจดีแล้วพี่ก็เป็นคนพี่เป็นคนอารมณ์ดีเพียงแต่ว่าถ้ามันอยู่ในช่วงทำงานพี่ก็มีหน้าที่ทำงาน
ค่ะ
จริงจังค่ะ
ของพี่อะ ณตอนนี้พี่ก็ต้องพี่เพิ่งมาได้คิดมาเมื่อสองอาทิตย์เองว่าพี่ต้องเริ่มปรับตัวเองบ้างกับการที่กลับทำงานกับลูกน้องต่างๆแล้วพี่ก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกันเราก็คิดว่าต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วพี่ก็แอบคิดไปเองว่าจริงๆแล้วใจพี่คิดพี่ก็เอ็นดูแล้วก็รักพวกเขาทุกคน
คือ อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยมันเหมือนกับหนึ่งเราผู้ชายด้วยและสองเราก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบต่างคนต่างมีเนี่ยไอ้วิธีเป็นยังไงน้องเป็นยังไงแล้วไปกินข้าวกันไหมหรือเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
อะไรพี่ พี่อาจจะอ่อนไป
คืองานเป็นงาน
ตรงนั้นพี่อาจจะอ่อนไปนิดนึงจริงๆถามว่ามีใจให้กับเขาต่างๆเหล่านั้นไหม
ค่ะ อืม
ค่ะ
มีนะเพียงแต่ว่ามัน มันอาจจะขาดซึ่งตรงเนี้ยนิดนึงซึ่งพี่
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าเออพี่อาจจะต้องเอามาเอามาดูตัวเองอีกนิดนึง
ค่ะ
นะครับ
พอได้คิดแล้วอย่างเงี้ยพี่แซมมีวิธีมัดใจลูกน้องยังไงบ้างล่ะคะ
มีไหมแนะนำหน่อยสิบาง
มีไหมคะ
<chuckles> มัดใจเหรอคะ
ทีลูกน้องที่ทำงานนี่นะผู้หญิงสัก
ค่ะ
ผู้หญิงสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะเออเนาะ
อย่างเช่นโยนบอลลงบอลลิงอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่มีบ้างเหรอคะเตะบอล
อ๋ออย่างนั้นมีอย่างนั้นมีแบ่งทีมกันประมาณเอ่อแบ่งทีมกันถ้าเกิดใครแพ้ก็ต้องมีวิธีลงโทษว่าจะทำยังไงก็
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่วิธีบัญญัติ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วพี่เป็นเจ้ากฎบัญญัติพี่ก็ต้องทำด้วยถ้าพี่แพ้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออก็ดูว่าเป็นยังไงแต้มต่อใครเสียเปรียบได้เปรียบถ้าเกิดว่าแพ้มาก็ต้องมีวันนั้นว่าจะมีวิธีลงโทษยังไง
ค่ะ
อืม
บางครั้งก็มีอย่างเงี้ย ให้ลงไปกราบลูกโบลิ่งแล้วก็เดินอุ้ม
เนาะ
เดินอุ้มลูกโบว์ลิ่ง
ลูกโบลิ่งไปทุกเลนแล้วบอกขอโทษฝีมือไม่มีอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินไปทุกที่
แล้วเขาทำเหรอพี่
อ๋อนี่พี่แซมเคยมีพลัดพรากไหม
มี
<laughs> ต้องทำด้วยเหรอคะ
จะรอดเหรอทำ
ทำทุกอย่างเหมือน
เหรอคะ
ทำแล้วไงก็คือต้องก็ต้องทำก็คือทำไงได้เนาะ
กัน ค่ะ ก็ยอมดีกว่าเสียสตางค์นะคะยอมค่ะยอมไหว้ยอมกราบดีกว่า
ลงไปไหว้ลงไปไหว้ลูกโบลิ่ง
และนี่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักแสดงนะคะว่าการเข้ามาอยู่ในวงการนี้เป็นเรื่องง่ายแต่การที่จะยืนหยัดยาวนานแบบผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แซมมากๆนะคะที่ให้เรามาซักไซ้กันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่
ยินดีครับยินดี
ขอบคุณค่ะพี่
ะ
ครับ
แซม
สวัสดีครับ